สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง itdmeekamtop IT e-learning ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาดูว่าเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า อายุ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปีแล้วหากส่งต่อไม่ลาออก ถ้าเสียชีวิตได้ค่าทำศพไหมนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมีคลิปเกี่ยวกับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะคะ หากส่งต่อไม่ลาออกได้ค่าทำศพไหมนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เลยจะมาอธิบายในส่วนของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า เพิ่มเติมให้สำหรับท่านที่ต้องการทราบรายละเอียดและมีคอมเมนต์สอบถามเข้ามานะคะ สำหรับความเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า จะสิ้นสุดลงนะคะ ก็ต่อเมื่อเสียชีวิตก็คือหรือตายนะคะ แล้วก็ได้กลับเข้าเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม แล้วนะคะ ในกรณีที่ยังไม่ลาออกจากประกันสังคมนะคะ และยังส่งต่อเนื่องไม่ขาดส่งติดต่อกัน สาม เดือน และก็ภายในระยะเวลา สิบสอง เดือนส่งอย่างน้อย เก้า เดือน ก็ยังเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นะคะ และจะใช้สิทธิ์ ในส่วนของค่าทำศพได้ไหมต้องดูที่หลักเกณฑ์และเงื่อนไขการเกิดสิทธิกรณีเสียชีวิตนะคะ คือต้องจ่ายเงินสมทบมาแล้ว หนึ่ง เดือนภายในระยะเวลา หก เดือนก่อนเดือนที่ถึงแก่ความตาย แล้วถ้าเกิดสมมุติเสียชีวิตในระหว่างแล้วก็เข้าสู่เงื่อนไขหลักเกณฑ์กรณีเสียชีวิตจะได้อะไรบ้างนะคะ ก็จะได้เงินอยู่สามส่วนด้วยการประกอบด้วยค่าทำศพ เงินสงเคราะห์กรณีตายหรือกรณีเสียชีวิตนะคะ เงินชราภาพสะสมหรือเงินบำเหน็จนะคะสำหรับเงินค่าทำศพนั้นจะมีจำนวนอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นะคะ ซึ่งก็สามารถเบิกได้บุคคลนะคะ ซึ่งผู้ประกันตนอาจจะทำหนังสือระบุให้เป็นผู้จัดการศพ และก็สามารถจัดงานศพให้ผู้ประกันตนได้นะคะ สามีภรรยาบิดามารดาหรือบุคคลซึ่งมีหลักฐานแสดงว่าเป็นผู้จัดการศพผู้ประกันตนนะคะ และก็บุคคลอื่นซึ่งมีหลักฐานแสดงว่าเป็น ผู้จัดการศพผู้ประกันตนนะคะ สำหรับบุคคลอื่นนะคะที่ไม่ได้ใช่ทายาทโดยตรงแนะนำให้เก็บใบเสร็จเพื่อ จะไว้ยื่นในกรณีที่ประกันสังคมขอข้อมูลนะคะ สำหรับเงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิตนั้นนะคะ เราจะนับนะคะจำนวนเดือนการส่งเงินสมทบตั้งแต่มาตรา สามสิบสาม นะคะ เพราะสิทธิกรณีเสียชีวิตนะคะ ในครั้งหนึ่งในชีวิตเราจะใช้ได้แค่ครั้งเดียว ดังนั้นตอนเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เราไม่ได้ใช้สิทธิ์นะคะ เราก็ต้องนับตั้งแต่เราเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เพราะเงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิตนะคะ จะนับ จำนวนการส่งเงินสมทบนะคะถ้าน้อยกว่าสามสิบหกเดือนก็คือประมาณสามปีนะคะก็จะไม่ได้รับนะคะตั้งแต่สามสิบหกถึงหนึ่งร้อยสิบเก้าเดือนก็ได้อัตราร้อยละห้าสิบของค่าจ้างเฉลี่ยสี่เดือนนะคะถ้าผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าก็ สี่พันแปดร้อย บาทคูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คูณสี่ก็จะตกอยู่ที่ เก้าพันหกร้อย บาทสำหรับเงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิต ในกรณีที่ส่งตั้งแต่หนึ่งร้อยยี่สิบเดือนขึ้นไปนะคะ ก็จะได้รับอัตราร้อยละห้าสิบของค่าจ้างเฉลี่ยสิบสองเดือนนะคะก็เอา สี่พันแปดร้อย บาทคูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คูณสิบสองก็คือ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทสำหรับเงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิตนะคะต่อมาเราจะดูในส่วนของหลักคิดเงินชราภาพสะสมหรือเงินบำเหน็จนะคะผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้านะคะคือผู้ประกันตนที่ประกันตนเองนะคะเราจะนำส่งเงินสมทบในอัตราร้อยละเก้าซึ่งปกติเราจะส่งเดือนละสี่ร้อยสามสิบสองบาทนะคะดังนั้นเวลาเราคิดฐานของผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้านะคะเราก็นำสี่ร้อยสามสิบสองหารเก้าคูณหนึ่งร้อยนะคะก็จะเท่ากับ สี่พันแปดร้อย บาทนะคะและในฐาน สี่พันแปดร้อย บาทนี้เรามีเงินสะสมชราภาพต่อเดือนเท่าไหร่นะคะเราก็ใช้ สี่พันแปดร้อย บาทคูณ หกเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สองร้อยแปดสิบแปด บาทส่งกี่งวดก็คูณเข้าไปตามจำนวนงวดนะคะแล้วก็ยังไม่รวมดอกผล แต่สำหรับบางท่านจำไม่ได้ว่าตอนมาตราสามสิบสามส่งฐานเท่าไหร่มาตราส่งเท่าไหร่ไม่รู้เงินบำเหน็จได้เท่าไหร่แนะนำให้เข้าแอปของประกันสังคมสมัครเป็นสมาชิกนะคะ เอ่อ เข้าเลขที่บัตรประชาชน สิบสาม หลักรหัสผ่านเข้าสู่ระบบก็จะเจอหน้าต่างเมนูประมาณนี้จะมียอดเงินชราภาพสะสมหรือที่เราเรียกว่าเงินบำเหน็จนะคะหากเราไม่ได้รับและเสียชีวิตก่อนจะได้รับบำเหน็จหรือบำนาญนะคะเงินก้อนนี้ก็จะได้รับให้กับทายาทนะคะ ของเรานะคะ โดยสามารถเข้าไปตรวจสอบจากแอปของประกันสังคมนะคะ ต่อมาจากคำถามสรุปนะคะว่าเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าอายุห้าสิบห้าปีแล้วหากส่งต่อไม่ลาออกถ้าเสียชีวิตได้ค่าทำศพไหมนะคะ คำตอบนะคะหากผู้ประกันตนที่เสียชีวิตส่งเงินสมทบมาแล้วอย่างน้อยหนึ่งเดือนภายในหกเดือนก่อนเดือนที่เสียชีวิตทายาทจะได้รับเงินอยู่สามส่วนประกอบด้วยเงินค่าทำศพเงินสงเคราะห์กรณีตายและเงินบำเหน็จ อ่ะเรารู้แล้วว่าถ้าเกิดสมมติเราไม่ขอบำเหน็จบำนาญเราส่งต่อไปเรื่อยๆไม่มีกำหนดอายุจนกว่าเราจะเสียชีวิตเรารู้แหละเราได้ค่าทำศพได้เงินสงเคราะห์กรณีตายและเงินบำเหน็จแล้วสรุปแล้วสามก้อนนี้รวมกันได้เท่าไหร่ประมาณการคร่าวๆให้ดูหน่อยได้ไหมคะวันนี้เราก็ยกตัวอย่างสามตัวอย่างให้ดูนะคะตัวอย่างที่หนึ่งจะเป็นการส่งเงินสมทบไม่ถึงสามสิบหกเดือนโดยนับตั้งแต่การเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามมานะคะ โดยในส่วนของผู้ประกันตนท่านนี้ก่อนที่เสียชีวิตนะคะเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบ เก้า นะคะ ซึ่งก็ระยะเวลาการส่งเงินสมทบส่งมาแล้ว สามสิบ เดือนนะคะ แล้วก็เสียชีวิตจากอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วยนะคะ ได้ค่าทำศพ ห้าหมื่น บาท เงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิตจะไม่ได้รับ เพราะส่งยังไม่ถึง สามสิบหก เดือนนับจากมาตรา สามสิบสาม นะคะ แล้วก็จะมีเงินชราภาพสะสม อันนี้ตรวจสอบจากแอปสมมุติอยู่ที่ สองหมื่น บาทนะคะ รวม ทายาทของผู้ประกันตนท่านนี้จะได้รับเงินสุทธิอยู่ที่ เจ็ดหมื่น บาทนะคะสำหรับค่าทำศพและเงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิตบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ได้ที่ถ้าเกิดค่าทำศพก็มีหลักฐานว่าเป็นผู้จัดการงานศพนะคะ ถ้าเงินสงเคราะห์กรณีตายก็มีหนังสือระบุว่าเป็นผู้รับเงินสงเคราะห์กรณีตายก็ได้รับนะคะ ยกเว้นไม่มีหนังสือระบุต้องเฉลี่ยให้กับทายาท โดยตรงนะคะ ยกเว้นเงินชราภาพสะสมหรือเงินบำเหน็จต้องเฉลี่ยให้กับบุตรสามีภรรยาบิดามารดาและผู้ซึ่งผู้ประกันตนทำหนังสือระบุไว้นะคะ ต่อมาเราจะมาดูตัวอย่างที่สองส่งประกันสังคมหนึ่งร้อยเดือนนะคะผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าท่านนี้จะมีเงินให้กับทายาทในสิทธิกรณีเสียชีวิตเท่าไหร่นะคะ อันดับแรกค่าทำศพเท่ากันอยู่แล้วที่ ห้าหมื่น บาทเงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิตเราก็ใช้ฐาน สี่พันแปดร้อย บาทคูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คูณ สี่ ก็เท่ากับ เก้าพันหกร้อย นะคะสมมุติมีเงินบำเหน็จสะสมอยู่ที่ หกหมื่น บาทโดยเราสามารถตรวจสอบจากแอปของประกันสังคมหรือเช็คยอดไปที่สำนักงานประกันสังคมนะคะรวมจำนวนสุทธิที่จะได้รับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทนะคะ ตามที่บอกนะคะข้อหนึ่งกับข้อสองนี้สามารถเบิกได้คนใดคนหนึ่งก็ได้ต้องมีหนังสือระบุหรือหลักฐานการเป็นผู้จัดการงานศพส่วนเงินชราภาพสะสมก้อนนี้ต้องเฉลี่ยให้กับทายาทบิดามารดาสามีภรรยาและบุตรหรือผู้ที่ผู้ประกันตนเอ่อและผู้ซึ่งผู้ประกันตนทำหนังสือระบุเป็นส่วนเท่าๆกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นยอดที่จะได้รับต่อมาตัวอย่างที่สามส่งประกันสังคมมาสองร้อยสี่สิบเดือนจะได้เงินเพิ่มไหมได้เท่าไหร่นะคะถ้าส่งมาแล้วสองร้อยสี่สิบเดือนค่าทำศพเท่าเดิมนะคะจะได้เพิ่มมาจากกรณีที่แล้วคือเงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิตก็คือ สี่พันแปดร้อย บาทคูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คูณ สิบสอง ก็เข้ากับ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทนะคะแล้วก็จะมีเงินบำเหน็จที่สะสมไว้โดยการตรวจสอบจากแอปประกันสังคมหรือสำนักงานประกันสังคมอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทนะคะรวมจำนวนเงินสุทธิก็จะได้ประมาณการที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็น สิทธิกรณีเสียชีวิตที่ผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าถามมานะคะว่าตอนนี้ก็หกสิบแล้วแหละจะเข้าเจ็ดสิบแล้ว จะลาออกเพื่อไปรับบำเหน็จบำนาญหรือส่งต่อเพื่อรับสิทธิกรณีเสียชีวิตดีนะคะก็สามารถดูได้นะคะว่าคลิปนี้ก็จะตอบคำถามว่าระหว่างจะรับบำเหน็จหรือบำนาญนะคะเพราะว่าบางครั้งก็ไม่ได้บางคนก็เพิ่งส่งมาไม่ได้ไปติดต่อขอรับบำเหน็จบำนาญเลยแล้วก็ส่งต่อมาเรื่อยๆเพราะจะต้องใช้สิทธิ์ รักษาคือไปหาหมอนะคะเพราะว่าผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าจะใช้สิทธิ์ในกรณีเจ็บป่วยรักษาตามโรงพยาบาลที่ประกันสังคมครอบคลุมไว้นะคะก็จะใช้สิทธิ์ลาป่วยก็เลยยังไม่อยากใช้สิทธิ์บำเหน็จบำนาญทีนี้ก็สงสัยว่าถ้าเกิดเสียชีวิตไประหว่างนี้ทายาทจะได้เงินเท่าไหร่วันนี้ก็ตอบคำถามให้แล้วนะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้านะคะขอบคุณที่ติดตามนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะคะสำหรับวันนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ